สวัสดีค่ะ ทำน้อยได้ผลมาก การทำกุศลในพระพุทธศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระกรุณาเทศนาโปรดท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ครั้งประทับอยู่ ณ วัดพระเชตวันมหาวิหาร เขตเมืองสาวัตถี ดังมีเครื่องบันทึกไว้ในกาลามสูตร คัมภีร์อังคุตตรนิกาย นวกนิบาต โดยทรงปรารภถึงพระชาติที่พระองค์ทรงบังเกิดเป็นพราหมณ์ ได้ถวายมหาทานที่ใช้ทรัพย์สิ่งของมาก แต่มีผลสู้การปฏิบัติศีลธรรมตามหลักสี่ประการไม่ได้ ข้อปฏิบัติสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ได้แก่ 1. มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ คือที่พึ่งที่ระลึก 2. รักษาศีล ได้แก่ การตั้งใจเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ผิดลูกเมียผัวเขา เว้นจากการกล่าวเท็จ และเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และเสพของมึนเมา 3. การเจริญเมตตาจิต ได้แก่ แผ่ความปรารถนาดีไมตรีจิต คิดจะให้บุคคลและสัตว์ทั้งหลายมีความสุข แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ เพียงแค่สูดดมของหอม ก็มีอานิสงส์ผลแห่งความดีมาก 4. การเจริญอนิจจสัญญา ได้แก่ การกำหนดหมายว่าไม่เที่ยง แม้เพียงชั่วระยะเวลาแค่ลัดนิ้วมือ หรืองดนิ้วมือเข้า หรือเหยียดนิ้วมือออกเท่านั้น กุศลกรรมหรือการทำดีทั้งสี่นี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานแด่พระอริยบุคคลสี่ระดับ 1. พระโสดาบัน 2. พระสกทาคามี 3. พระอนาคามี 4. พระอรหันต์ การถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า การถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การถวายทานแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และสร้างที่อยู่อาศัยถวายแด่พระสงฆ์ผู้มาจากสี่ทิศ การถวายทานแด่ท่านผู้มีคุณผู้สูงยิ่งทั้งหลายห้าระดับ ดังกล่าวแล้วนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงว่ายังมีอานิสงส์หรือผลแห่งความดี ผลแห่งบุญกุศล น้อยกว่าการลงมือปฏิบัติที่ตัวของผู้ปฏิบัติเอง ทั้งสี่ข้อข้างต้น ตามพระพุทธดำรัสแนะนำว่า การถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มีผลมากกว่าการถวายทาน การรักษาศีลห้า มีผลมากกว่าการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ การเจริญเมตตาจิต คือการแผ่ความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ มีผลมากกว่าการรักษาศีลห้า และการเจริญอนิจจสัญญา คือการกำหนดหมายว่าร่างกายไม่เที่ยง มีผลมากกว่าการเจริญเมตตาจิต และการเจริญอนิจจสัญญา มีอานิสงส์คือ ผลแห่งความดีมากกว่ากันเป็นลำดับ โดยจะสังเกตเห็นว่าลำดับหลังๆ ลงทุนน้อย ลงแรงน้อยกว่า แต่มีผลด้านการพัฒนาจิตใจสูงกว่า เพราะฉะนั้นการเจริญอนิจจสัญญามีผลดีสูงที่สุด และการทำตามหลักทั้งสี่ข้อไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเลย แต่การปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมให้ถูกต้องและถูกทางเท่านั้น พระพุทธศาสนาสอนให้พุทธบริษัทลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อจะให้เกิดมีคุณธรรมต่างๆ ที่ตัวเองบ้าง และจะได้รู้เห็นด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเชื่อใครบอก ดังบทพระธรรมคุณว่า วิญญูชนทั้งหลายพึงรู้เฉพาะตัว หรือคำพังเพยว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น แล้วท่านจะไม่ลงมือปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนบ้างหรือ